แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าเจ็ดสิบแปด
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ข้อสองเติมคำตอบ กำหนดให้นะคะ ภาพแทนความสูงหนึ่งหน่วยเป็นภาพหุ่นยนต์นะคะหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีความสูงมาให้ โจทย์ถามว่าหุ่นยนต์สูงที่สุดนะคะ สูงกี่หน่วยมาดูจากภาพค่ะสูงที่สุดก็คือหุ่นยนต์หมายเลขอะไรคะสามสูงกี่หน่วยคะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ก็จะตอบได้ว่า หุ่นยนต์สามสูงที่สุด สูง ห้าหน่วย ข้อต่อไปถามว่าหุ่นยนต์เตี้ยที่สุดนะคะสูงกี่หน่วยดูจากภาพ หุ่นยนต์เตี้ยที่สุดคือหมายเลขสองนะคะ สูงกี่หน่วยคะ จากเส้นประนับหนึ่ง สองก็จะตอบได้ว่าหุ่นยนต์สองเตี้ยที่สุดสูง สองหน่วย ต่อไปนะคะหุ่นยนต์สามสูงกว่าหุ่นยนต์สองอยู่กี่หน่วยคะ หุ่นยนต์สามสูง นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วหุ่นยนต์สองสูง สองนะคะนำห้า ลบสองเท่ากับเท่าไหร่คะ สามก็จะตอบได้ว่า หุ่นยนต์สามสูงกว่าหุ่นยนต์สองอยู่สามหน่วย ต่อไปโจทย์ถามว่าหุ่นยนต์สี่เตี้ยกว่าหุ่นยนต์สามอยู่กี่หน่วยคะ หุ่นยนต์สามสูง ห้าหน่วยนะคะ หุ่นยนต์สี่สูง มาถึงเส้นประนี้นะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่วยห้าลบสี่นะคะหรือว่าดูส่วนต่างที่เกินไปก็คือเท่าไหร่คะห้าลบสี่เท่ากับ หนึ่งก็จะตอบว่า หุ่นยนต์สี่เตี้ยกว่าหุ่นยนต์สามอยู่หนึ่งหน่วย ต่อไปหุ่นยนต์สามสูงกว่าหุ่นยนต์อะไรอยู่กี่หน่วยให้เลือกได้เองนะคะ หุ่นยนต์สาม สูงกว่าหุ่นยนต์อะไรดีคะอ้าวในที่นี้ดูหุ่นยนต์สี่แล้วกันนะคะ สูงกว่าหุ่นยนต์สี่อยู่กี่หน่วยคะ ห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่งก็จะตอบได้ว่า หุ่นยนต์สามสูงกว่าหุ่นยนต์สี่อยู่ หนึ่งหน่วย ต่อไปหุ่นยนต์สองเตี้ยกว่าหุ่นยนต์อะไรอยู่กี่หน่วยนะคะ จากภาพเราจะเปรียบเทียบกับ หมายเลขหนึ่งนะคะหุ่นยนต์สองเตี้ยกว่าหุ่นยนต์หนึ่งหุ่นยนต์หนึ่งสูงกี่หน่วยคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หุ่นยนต์สองสูงกี่หน่วยคะหนึ่ง สอง เตี้ยกว่ากันกี่หน่วยคะส่วนที่เกินไปไม่เท่ากันก็คือสี่ลบสองก็เท่ากับสองหรือนับเอาเลยก็ได้นะคะ ก็จะตอบได้ว่า หุ่นยนต์สองเตี้ยกว่าหุ่นยนต์หนึ่งอยู่ สองหน่วย
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง